ซูชิเป็นเมนูที่ทานง่าย ทานที่ไหนก็ได้ รสชาติดีแล้วก็ราคาด้วยค่ะ ราคาของเราเริ่มต้นที่ สิบ บาท สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท แล้วก็คุณภาพด้วยค่ะ ของเราเนี้ยคือหน้าใหญ่ไซส์แน่นด้วย ลูกแฟรนไชส์ได้รับผลกระทบอาจจะเป็นราคาของปลาแซลมอนค่ะ ที่เพิ่มสูงขึ้นเท่าตัวเลย เราเริ่มจากการที่ให้บริษัท ที เอช เค Holding เข้ามาเจรจา ซื้อขายไข่หวานบ้านซูชิ เพื่อมาดูแล ประมาณเดือนกันยาค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากที่เราเจรจาซื้อขายนะคะ เรามีสิทธิ์ทั้งความลับทางธุรกิจ ข้อมูลเรื่องซัพพลายเออร์ค่ะ แล้วก็เรื่องของสูตรทั้งหมดนะคะ เป็นเอกสิทธิ์ให้กับไข่หวานบ้านซูชิเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะตอนนี้ค่ะเราได้ดูแลไข่หวานมาได้รับเวลา สอง ปีแล้ว ด้วยรสชาติเนาะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว แล้วเรามองว่าด้วยธุรกิจร้านอาหารนะคะ ซึ่งจะมีการเติบโตค่อนข้างสูง ไม่ว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจยังไง ผู้บริโภคก็ยังคงต้องทานอาหารอยู่ละ และอีกอย่างหนึ่งค่ะซูชิเป็นเมนูที่ทานง่าย ทานที่ไหนก็ได้ รสชาติดีแล้วก็ราคาด้วยค่ะ ที่สำคัญราคาของเราเริ่มต้นที่ สิบ บาท สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท แล้วก็คุณภาพด้วยค่ะของเราเนี้ยคือหน้าใหญ่ไซส์แน่นด้วย รู้สึกว่ามันยังเติบโตได้ในเรื่องของธุรกิจแฟรนไชส์ในรูปแบบนี้ รูปแบบอาหารญี่ปุ่นและอีกอย่างนึงค่ะ เรา มองว่าไข่หวานบ้านซูชิเนี่ยค่ะ สามารถที่จะตอบโจทย์ผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี ในรูปแบบของการทำธุรกิจขยายแฟรนไชส์ก่อนเดียวค่ะ จากเดิมนะคะ ที่เรา take มาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด สาขา ณ ตอนนี้ค่ะ รวมทั้งหมดแล้วที่เราบริหารจัดการภายใน สอง ปี ตอนนี้แฟรนไชส์เติบโตได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขาค่ะ ก็คือเรื่องของการที่เราจะ training ลูกแฟรนไชส์จะถูกจำกัด แต่เราก็มีการปรับค่ะ ด้วยการลดเวลาในการที่ training ในที่ศูนย์อบรมของเราอย่างเงี้ยค่ะ จากที่ระยะเวลา สิบสี่ วัน เปลี่ยนไปเป็น เจ็ด วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ทีม training ของเราเนี่ยแหละค่ะ ลงไปดูแลหน้าร้านลูกค้ามากขึ้น เวลาที่ลูกค้าเปิดสาขาอย่างเงี้ยค่ะ จากเดิมเป็น สาม วันก็เป็น เจ็ด วัน ล็อกดาวน์จริงๆ ใช่ไหมคะ เราแทบไม่ได้ผลกระทบค่ะ ลูกแฟรนไชส์ยังสนใจเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะ เราก็มองว่าเฮ้ยธุรกิจเราเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนตอบรับผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี เราก็พยายามที่จะจัดการดีกว่าค่ะทำยังไงให้เราขยายแฟรนไชส์ได้มากขึ้นว่าของเราคือสามารถที่จะปรับรูปแบบการใช้ชีวิตกับสถานการณ์ตอนนี้ได้ คือเราก็อาจจะไม่ได้ทานหน้าร้านเหมือนปกติแล้วค่ะ แต่คือเราก็สามารถที่จะซื้อกลับบ้านได้ โดยที่ว่าความสดความอร่อยก็ยังคงเหมือนเดิม เป็นครอบครัว เป็น family ที่ประมาณช่วงอายุสัก ยี่สิบห้า ขึ้นไปประมาณนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมาทานกันในรูปแบบของครอบครัวบ้าง ซื้อกลับบ้านบ้าง ทานที่ร้านบ้าง จริงๆเรามี แนวโน้มในการปรับราคาขึ้นค่ะ แต่เรายังคงคุณภาพและมาตรฐานไว้อย่างเดิม แล้วก็มองถึงการที่จะต้อง support ลูกค้าเราด้วยผู้บริโภคเราอะค่ะ ในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ ถ้าเป็นเรื่องของ cost วัตถุดิบตามสาขานะคะเอาจริงเราได้รับผลกระทบค่ะ เพราะว่าด้วยสัดส่วนของเรานะคะกำไรจะถูกเฉลี่ยออกไป จะไม่ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ เรื่องตอนนี้ลูกแฟรนไชส์ได้รับผลกระทบ อาจจะเป็นราคาของปลาแซลมอนค่ะ ที่เพิ่มสูงขึ้นเท่าตัวเลย แต่ก็มีการวางแผนค่ะ ที่จะจะมีการแนวโน้มในการปรับราคาขึ้น แต่อาจจะเป็นในช่วงที่เราได้รับผลกระทบที่ปลาแซลมอนมีราคาสูงเท่านั้นค่ะ เดิมนะคะณช่วงตอนนี้นะคะ หลังจากที่สถานการณ์โควิดคลี่คลายในระดับหนึ่ง มีการใช้ชีวิตที่ปกติมากขึ้น ณ ตอนนี้นะคะ เพิ่มจากเท่าตัวจาก สองร้อย เป็นเกือบ ห้าร้อย แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อกิโล เราวางแผนว่าภายในปีนี้ค่ะ เราจะต้องขยายสาขาไข่หวานบ้านซูชิให้ได้ทั้งหมด สองร้อย สาขา ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เห็นเลยนะคะ เป็นลูกแฟรนไชส์ของเราทั้งหมดค่ะ ในกรุงเทพอะค่ะ ปริมณฑลก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างจังหวัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราก็วางแผนที่จะขยายไปในจังหวัดที่ยังไม่มีสาขาอยู่ ก็ตอนนี้ค่ะ บริษัทไข่หวานบ้านซูชิมีการสร้าง master เป็นของตัวเอง ก็คือว่าเป็นศูนย์รวมเลยค่ะ ครบวงจรเลย ไม่ว่าจะเป็นการ training การอบรมลูกแฟรนไชส์นะคะ อยู่ที่สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะค่ะโมเดลตรงนี้คือเราสร้างเพื่อที่จะรองรับลูกแฟรนไชส์ที่จะขยายแฟรนไชส์ได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการ รวมถึงไปเป็นรูปแบบใหม่คือเรามีไดทูด้วยค่ะ ในสถานที่อบรมตรงนี้ค่ะ รวมถึงวางแผนการขยายไปถึงต่างประเทศค่ะ เช่นประเทศเพื่อนบ้าน อาจจะเป็นสปป.ลาวอย่างเงี้ยค่ะ กัมพูชาเป็นต้นค่ะ ถ้าผู้ที่สนใจลงทุนแฟรนไชส์ไข่หวานบ้านซูชินะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็จะแนะนำลูกค้าค่ะ ผู้ที่สนใจก็คือมีเงินทุนเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ อันนี้ก็คือก็จะรวมเรื่องของแฟรนไชส์ด้วยค่ะ เรื่องของการตกแต่งร้านด้วย เราจะแนะนำจาก standalone ก่อนนะคะ หรือว่าในพื้นที่ที่เป็นตึกแถวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบ ตารางเมตรขึ้นไปค่ะ การที่เป็นแฟรนไชส์ของเรานะคะ เราจะมีหน่วยพื้นที่ที่ลงสำรวจก่อนกลุ่มเป้าหมายเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะประมาณการว่าจริงๆแล้วในพื้นที่บริเวณนี้กลุ่มเป้าหมายลูกค้าเราเนี่ยค่ะ สามารถที่จะมาใช้บริการเราได้มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระยะประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ ก็สามารถที่จะคืนทุนได้ ไข่หวานบ้านซูชินะคะ ของเราจะมีจุดเด่นก็คือ เราจะมีน้ำส้มที่ผสมข้าวค่ะ แล้วก็โชยุที่ใช้เป็นน้ำจิ้มกับการจิ้มซูชิของเรานะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เป็นสูตรเฉพาะของไข่หวานบ้านซูชิเพียงหนึ่งเดียวค่ะ